สวัสดีครับพบกับรายการจินตนาการ หรรษานะครับ เราจะมาเล่นเกม Plants vs Zombies Heroes นะครับ ก็ไม่เสียเวลากันไปเลยครับ เอาละ เจอกับคนลิล่าหิมะอีกแล้วครับ คนละยี่สิบครับ มา ส่งมาครับ ไม่มีใช่ไหม โอ้โห ดังนั้นผมขอเล่นเจ้านี่ก่อนแล้วกันนะ นี่พัดกลับไปครับ ก็ มา โอ้โห ส่งที่นี่ครับมา โอ้ย อืม อืม มาเลย เพิ่มพลัง เอาย้ายกิ่งครับ เอาไว้ก่อนเลยเอาไว้ก่อนเลย ชักจะโมโหแล้วนะ ตามไม่ไป มา ก็พัด โอ้ ตาย มา เพิ่มพลัง นี่เอาเลยเลยครับ ทำอะไรอ่ะ บล็อกได้บล็อกได้บล็อกได้ บล็อกได้ จงกลายเป็นน้ำแข็งซะ อืม เสร็จแน่กอริลล่า มาดิครับ มาดิ เกมพลิกครับ ชนะแล้วครับงานนี้ครับ โอ้โห เอาละครับ ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยครับ อย่าลืม กดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย